มะละกอฮอลแลนด์ครับ ดกมาก <laughs> ครับ เดี๋ยวพา พาขึ้นบันไดไปดูครับผม โอ้โห เด็ดเด็ดซะหน่อย เด็ดซะหน่อย เอ่อถ่ายคนเนี่ยครับผมนะ ลูกนี้หนึ่งละ โอเคหนึ่งแล้วครับ โอ้ฝั่งนู้นนี่ครับ ได้หลายลูกอยู่ฮอลแลนด์ต้นนี้ดกมากครับ อยู่อยู่ริมสระบัว ครับผม ครับมะละกอฮอลแลนด์เอาลงมาแล้วครับผม อยู่ริมบ่อ <laughs> ครับผม ก็ ดกดกครับ มะละกอฮอลแลนด์อันนี้ดกอยู่ครับผม ต้องรีบเก็บไม่งั้นเดี๋ยว <laughs> กระรอกแล้วก็นกเอี้ยง พวกนกมันจะมากินครับผม ก็แบ่งๆกันครับ บางต้นก็แบ่งกันไปกินนกเอี้ยงครับ เพราะมีเยอะมีหลายต้น แต่ต้นนี้แฟนชอบ <laughs> เดี๋ยวเอาไปฝากว่าจะกลับบ้านวันพุธนี้แหละครับผม ครับผมบ้านสวนย่ากระปู่สวัสดีครับ